ครับผมมาพบกับ ผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราไม่ได้ลงคลิปกันนาน เราจะมาเล่นเกมปลูกผักกันนะคะ เริ่มกันได้เลย วันนี้จะ เอฟ เค ใครเล่นทันพร้อมหมดผมว่าผมช่วงเก้าโมงเช้าวันเสาร์วันที่ห้าไม่ใช่วันที่สี่ ผม ได้โชคดีมากเลยนะครับผม ผม เกมปลูกผักอืม แล้ว ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่คลิปที่แล้วที่ผมลงไปทำไมผมไม่พิมพ์ลงไป ผมตัดต่อแล้วมันลงไม่ได้นะฮะผมก็แล้วตอนนั้นกลางคืนพอดีผมก็เลยพูดไม่ค่อยเสียงดัง แต่วันนี้ผมจะพูดเสียงดังพบกันเลย นะฮะ วันนี้ผมจะพูดเสียงดังหน่อย วันนี้มีไข่ขายเพียบเลย ช่วงหกโมงห้าสิบแปดวันเสาร์ นะครับผม นี่ขายขายค่ะ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ผมไม่ค่อยแคร์เรื่องเงินเท่าไหร่นะครับผม ถึงแม้เงินผมน้อยแค่ไหนผมก็จะใช้อยู่ดีเพราะว่าหาได้ใหม่ เข้าใจไหม ผมหาได้ใหม่เลย ผมเอาเท่าไหร่ก็ได้ นี่คือเพื่อนผม ไอ้เหม่งตะปะ เรื่อง อืม อีเวนต์มาแล้วนะผม เราต้องรีบทำอีเวนต์ อีเวนต์นะ นี่ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะจริงๆแล้วผมมีหลายรหัสนะรหัสนี่คือรหัสรองเฉยๆนะ รหัสหลักโดนแบนนะ รหัสหลักผมเนี่ยไปละ รหัสหลักโดนแบน มาเป็นอย่างนี้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะว่ารหัสหลังโดนแบน นะผมรหัสหลักโดนแบนนะ ผมเนี่ย อืม